สวัสดีค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าวันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หลายจังหวัดทางภาคตะวันออกและภาคใต้มีความเสี่ยงฝนตกหนักและมีภาวะเกิดน้ำป่าไหลหลากอาจเกิดขึ้นได้นะคะเพราะจากการพยากรณ์อากาศในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยนั้นจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ต้องเฝ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงเกิดน้ำหลากได้ค่ะเนื่องจากขณะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะยังคงพัดปกคลุมนะคะทางด้านของทะเลอันดามันและภาคใต้รวมถึงอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะซึ่งจะทำให้หลายพื้นที่นั้นมีฝนได้ขณะที่วันนี้ภาคเหนือนั้นยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะส่วนภาคอีสานนะคะจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางค่ะยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสสำหรับพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะก็มีความเสี่ยงฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่บางจุดมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ค่ะค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะมาดูพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองในวันนี้ทางภาคเหนือกันบ้างค่ะพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากกำแพงเพชรและจังหวัดเพชรบูรณ์มีความเสี่ยงนะคะส่วนภาคอีสานค่ะแถวแถวหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะส่วนพื้นที่ทางด้านของภาคกลางค่ะเสี่ยงหนักหน่อยแถวแถวจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะสำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักทางภาคตะวันออกอยู่ทางจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองนะคะที่มีโอกาสตกหนักมากหน่อยก็จะอยู่ฝั่งอันดามันแถวแถวจังหวัดระนองพังงาและจังหวัดภูเก็ตค่ะส่วนฝั่งอ่าวไทยนะคะมีความเสี่ยงฝนตกหนักแถวแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจะอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำโดยจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดราวๆ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ